โอเคครับ ผมอยู่สนามบุรพา 491 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเตรียมปืนนะครับ มันมีอยู่ 3 แบบอย่างที่เราเรียกกันนะครับ Con 1 Con 2 Con 3มันย่อมาจาก Condition ซึ่งหมายถึงเงื่อนไขนะครับในการเตรียมปืนนะครับ ready to fire หรืออะไรก็แล้วแต่ ready weapon นะครับ Con 1เนี่ยก็คือปืนพร้อมใช้ก็คือเราโหลดเข้าไปเลยครับปืนปลอดภัยโอเคเราโหลดเข้าไปเลยนะครับ สมมติอันนี้ผมใช้ตัวช่วยฝึกนะ โหลดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ยิง อันนี้ Con 1นะครับ ส่วน Con 2ก็คือเสียบแม็กที่มีลูกบรรจุเข้าไปนะครับ แต่ไม่ขึ้นลำนะครับ หน้าไกเนี้ยหน้าไกยังไม่ได้ออกมานะครับ Con 2ปุ๊บสไลด์ขึ้นลำยิงนะครับ ส่วนสุดท้าย Con 3ก็คือแม็กอยู่นอกตัวปืนนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มีแม็กนะครับโอเคแม็กอยู่นอกตัวปืน พอจะใช้งานปุ๊บหยิบปืนหยิบแม็กสไลด์ยิง 3 แบบที่เขาใช้กันนะครับ ในการแข่งกีฬาซะส่วนมาก ส่วนในการปฏิบัติงานจริงของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขา Con 1เลยนะครับ ก็คือเตรียมพร้อมสูงสุดไว้เลย ส่วนอย่างเราๆเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผู้ยิงของแต่ละคนนะครับ ว่าจะใช้งานยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปเลือกใช้งานกันดูนะครับ โอเคครับ ผมจะลองยิงจริงเลยนะครับ Con 1นะครับ Con 1ผมเตรียมปืนพร้อมที่สุดนะครับ press check ดูโอเคครับ Con 1นะฮะต่อไป Con 2เสียบแม็กที่มีกระสุนอยู่นะครับ แต่ไม่ขึ้นลำนะครับโอเค Con 3นะครับแม็กแยกออกจากตัวปืนนะครับ ปืนไม่มีแม็กนะฮะไม่มีแม็กผมจะชักออกมาแล้วก็เสียบแม็กแล้วก็ขึ้นลำยิงนะครับ Con 3โอเค ก็ไปเลือกใช้งานเอานะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่ในกีฬามันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับ ในกีฬากรรมการหรือว่าทาง state เนี่ยก็จะมีการให้ใช้ Con 1 Con 2 Con 3ที่แตกต่างกัน แล้วแต่ stage การแข่งขันนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ถ้าใครไปเรียนยิง IDPA หรือว่า IPSC ก็จะต้องเรียนพื้นฐานตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ